เริ่มการแข่งขันครึ่งเวลาแรกนะครับ ฟุตบอลเอลีกภูมิภาคโซนภาคกลางภาคตะวันออก ระหว่างเจ้าบ้านฉะเชิงเทรา FC ครับรับการมาเยือนของระยอง FC เจ้าบ้านอยู่อันดับ 12 ของตารางนะครับ พบกับรองจ่าฝูง เจ้าบ้านครับที่ทักทายก่อนครับโดยจูเนียร์11ผู้เล่นตัวแรกของฉะเชิงเทรา FC นะครับ ไล่ตั้งแต่ประตูนะครับก็มี สายชนแตงสาขา แบ็กซ้ายก็ธีรพลภักดีนิมิตนะครับแบ็กขวากิติคุณบุญเจริญธรรม คู่เซนเตอร์เป็นสุขุมศรีมาขจรเกียรติ ก็อัธพลปิตบฝ้ายครับ แดนกลางก็มีเกรียงไกรครับฉัตรอุดมผล แล้วก็เจ้าตองครับปิยโชติผลดี ปีกขวาเป็นจูเนียร์นะครับ แดนกลางอีกตัวนะครับตัวลุกคือธนารักษ์บุราณนะครับ กองหน้าก็เป็น เอ็กนะครับชนะชัยภูจิระ ปีกซ้ายเรา เป็นเจ้าแบงค์ครับจีรชัยรัตดาดก ตอนนี้เกมเยอะก็เป็นฝ่ายของบอลอยู่ครับ มา เจ้าบ้านเสียฟาวล์ลูกนี้ไปทำฟาวล์ ผู้เล่นเก่าของเรานะครับกิติศักดิ์ศรีสมบัติ นี้ก็อยู่คนละข้างกันครับ ระยอง FC ตรงนี้มาในชุดทีมเยือนนะครับเสื้อสีเขียวกางเกงสีเขียวถุงเท้าสีเขียว ส่วนทางซ้าย FC ครับการนักสู้อยู่ในชุดเก่งนะครับเสื้อแดงกางเกงแดงถุงเท้าดำ ระยอง FC ครับได้ลูกเตะมุมลูกนี้ เตะเข้ามาครับ ระยอง FC ไปทำฟาวล์จังหวะนี้ ก็เจ็บเลยครับ น่าจะเป็นสุขุมนะครับ จังหวะนี้โดนปะทะจังหวะเข้าข้างหลังมา อ๋อยังเจ็บอยู่ครับยังลุกไม่ขึ้นครับ นี่สตาฟก็เข้าไปดูอาการอยู่ครับ ลุกไหวไหมครับมาลุกขึ้น ไหวครับ ทางด้านกองเชียร์ของระยอง FC ตอนนี้ก็ขนกันมาเยอะครับ เป็นหลักร้อยครับตอนนี้ มาจังหวะนี้เจ้าตองเราไปทำฟาวล์ ระยองซีเล่นเร็วครับ บอลมาให้ฉะเชิงเทราฉะเชิงเทราก็เสียบอลกลับไปครับ ฉะเชิงเทราเสียฟาวล์ระยองอีกครั้งนึงครับ เป็นศิริศักดิ์นะครับสวมตัวแขนกัปตันทีม ตอนนี้ก็คือกัปตันทีมระยอง FC นะครับ จังหวะนี้ธราวุฒิระยองได้บอลเปิดมาปุ๊บตรงนี้ ศิริศักดิ์ ได้ลองยิงไกลลูกนี้ออกข้างเลยครับไม่มีอะไรเป็นลูกตั้งเตะจากเส้นประตูของฉะเชิงเทรา FC ครับ ฉะเชิงเทราก็จากขวาไปซ้ายครับ เอาเล่นสั้นๆครับ ที่คุณ เข้ากลางมาที่เกียงไกร เกียงไกรยังครองบอลอยู่จ่ายไปครับ เปียโชตมาจะเหมือนจะเสียบอลแต่ยังได้บอลอยู่ครับ คุณเปิด นี้ เข้า ข้างนะครับ ระยอง FC ได้ทุ่มครับ กลับมาเป็นทางซาว FC ได้ทุ่มครับลูกนี้ ทุ่มให้จูเนียร์เสียบอลไหมครับ บอลกลับมาที่ทางเท้าแล้วโอ้โหเกียงไกร ไปสำหรับลูกนี้ เป็นลูกทุ่มทางเท้าอีกครั้งนะครับทุ่มโดยกิติคุณ ก็กองเชียร์จะดูบางตาไปหน่อยครับตอนนี้แข่งเร็วขึ้นครึ่งชั่วโมงครับ เริ่มแข่งขันในเวลา 16 นาฬิกาครับทุกคู่ทุกโซนฟุตบอลดิวิชั่น 2 ลีกภูมิภาคครับ นี่ก็เหลือเพียงแค่2นัดสุดท้ายครับทางซ้ายฟีจะเล่นในบ้านนัดนี้เป็นนัดสุดท้าย ก็ นี่ก็ คือต้องออกไปเยือน ลูกทัพฟ้า ระยองได้ทุ่มตรงนี้ครับ ไปให้ศิริศักดิ์ กิติศักดิ์ ผู้เล่นระยองก็ยังช่วยกันได้ดีครับ เป็นทีมเยือนนะครับที่ ครองบอลได้มากกว่า แต่ยังจังหวะเข้าทำยัง ไม่ค่อยมีครับ อย่างเซาได้ยิงตรงนี้ก็ติดกองหลังครับ บอลอยู่ที่ศีรษะครับ ระยอง FC เคาะบอลอยู่ครับแดนกลาง เป็นฉะเชิงเทราที่ยังหาลูกไม่เจอเลยครับตอนนี้โดน ยังแย่งลูกกลับมาไม่ได้ครับระยอง FC ยังครองบอลอยู่ข้างเดียว มาตัดได้แล้วครับจังหวะนี้ ที่จูเนียร์เอาที่นารัก จะไปครับตรงนี้ไปไม่ได้คืนหลังมาครับ ตอนอยู่ที่กิติคุณ แล้วก็มา เปลี่ยนแกนไปทางซ้ายครับ ให้ธีรพล คนที่จีรชัยปิยโชติ ตวัดเปิดลูกนี้ไปมาสวยงามครับชัย บอลที่เสาสอง ไม่มีตัวครับโอ้โหลูกนี้ ข้ามหัวชนะชัย ไปนิดเดียวครับผมตรงนี้ก็ ยองก็มงออกหลังไปก่อนครับเป็นลูกเตะมุม เปิดลูกเตะมุมมาโดย ปิยโชติครับ ส่วนเปิดลูกนี้มาเปิดไม่ขึ้นครับ มาลูกนี้ชนะชัยดีดข้ามคานเอาไว้ครับ เป็นลูกตั้งแต่จากเส้นประตูครับก็ ส่วนประตูของระยองก็คือเป็นประตู ผู้เล่นเก่าของทีมฉะเชิงเทราครับนาทีผาสุก ก็ มาเสียบอลไหมครับ